ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Heaven Burns Red นะครับผม ก็สัปดาห์นี้เนี่ยมีตัวใหม่เข้ามาทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ก็ เป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งทุกตัวเลยนะครับผมแต่ใครที่ คิดว่าจะกดหรือเปล่านะผมผมแนะนำว่าอย่าพึ่งนะครับผมถ้าคุณไม่มีเพชรเหลือนะอ่าฮะ อ่าเพราะว่าสัปดาห์หน้านะผมสัปดาห์ต่อไปเนี่ยช่วงวันที่อีกสิบกว่าวันนะครับผมอีกสิบกว่าวันประมาณวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบ ประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมคิดว่านะ อ่าก็คือตัวของทามะนะครับผมทามะคุนิมิตัว ที่ใส่สูตรนะจะเข้ามาแล้วนะครับผมซึ่ง ตัวของทามะเนี่ยจะเป็นตัว must have นะครับผมจะต้องควรจะมีนะครับผมควรจะมีกันทุกคนนะ ซึ่งผมก็เพชรแทบไม่มีเหมือนกันนะผมก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเหมือนกันก็ ถ้าถ้าคุณยังมีเพชรเหลืออยู่ยังไม่ได้กดอะไรนะครับผมแนะนำว่าเก็บไว้กดทามะดีกว่านะครับผม ก็ ตัวที่เข้ามาในสัปดาห์นี้เอาจริงๆเก่งนะครับผมถ้าเพชรเหลือก็อาจจะกดได้นะครับผมโดยเฉพาะอากาลินะ ซึ่งตัวที่เข้ามาทั้งหมดมีสี่ตัวนะครับผมมีตัวของมารินะครับผม มี อามิสโตะนะครับผมมิสโตะแล้วก็อากาลิ แล้วก็อิจิโกะนะครับผมมีทั้งหมดสี่ตัวนะซึ่งเดี๋ยวผมไล่ทีไล่ให้ฟังทีละตัวเลยก็แล้วกันนะผมว่าตัวแต่ละตัวเนี่ยเก่งกันยังไงบ้างนะครับผม อ่าก่อนอื่นเลยเริ่มต้นที่มารินะครับผม มาริเนี่ยเป็นตัว damage ธาตุน้ำแข็งนะผมที่ค่อนข้าง ต้องบอกว่าเก่งเลยนะครับผมเก่งเลยแรงแรงเลยนะครับผมโจมตีแรงมากเลยนะครับผมซึ่งตัวของมาริเนี่ย อ่าจะเป็น damage น้ำแข็งยิงไปเป็น damage เดี่ยวนะครับผมแล้วก็ถ้าถ้าศัตรูเนี่ยมีค่า devastation เนี่ยเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมจะได้แบบ จะได้ multi hit ด้วยนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวที่เอ้ยซึ่งต้องบอกว่าเป็น skill ที่เก่งเลยนะครับผมแต่ว่าการจะเล่นมาริตัวเนี้ยให้ได้ประสิทธิภาพเยอะที่สุดเนี่ย ค่อนข้าง ค่อนข้างจำเป็นจะต้องมีตัวของ เอส เอส หนึ่ง นะครับผมเป็นมาริตัวแรกสุดนะอ่าตัวธรรมดาตัวแรกสุดเนี่ยเราจะต้องเอา skill เอส เอส หนึ่ง ของมาริตัวนั้นเนี่ยมากาง field น้ำแข็งนะครับผมทำให้แบบทำให้ field น้ำแข็ง พอมี field น้ำแข็งเนี่ย damage ธาตุน้ำแข็งก็จะเพิ่มขึ้นอะไรทำนองนั้นนะครับผมซึ่ง มาริตอนนี้เนี่ยเป็นตัวของ field น้ำแข็งตัวเดียวในเกมตอนนี้นะครับผมยังไม่มี field น้ำแข็งตัวอื่นนะ ดังนั้นถ้าจะเล่นมาริตัวนี้ให้ได้ประสิทธิภาพเนี่ย ค่อนข้างค่อนข้างจำเป็นจะต้องมี ตัวของ เอส เอส หนึ่ง มานะครับผมค่อนข้าง ต้องมีนะครับผม ก็ตัวต่อไปเป็น มิสโตะนะครับผมมิสโตะ มิสโตะเนี่ย ค่อนข้างว่าไงดีล่ะไม่แย่นะผมคือต้องบอกว่ามิสโตะเนี่ย เอ่อเรื่อง damage เนี่ย เก่งอ่าฮะเรื่อง damage เนี่ยเก่งแต่ว่าเหตุผลที่เขาใช้กันส่วนมากเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นเพราะว่า มิสโตะเนี่ยให้ overdrive gauge นะครับผมให้ overdrive gauge แบบเยอะมากนะ คือ ulti ทีเนี่ยแบบได้ได้หนึ่งหลอดเต็มๆเลยเผลอๆหลอดครึ่งด้วยนะครับผมแบบว่า คือใช้สองทีเราก็ได้แบบ overdrive แบบสาม turn แล้วนะครับผมก็เป็นตัวที่เก่งมากเป็นประโยชน์หลักนะถามว่า damage เนี่ยเยอะไหมนะผม damage ค่อนข้าง ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะคือ คือถ้าเราใช้ตอนใน Overdrive นะครับผมตอนที่แบบเออไอ Overdrive อยู่เนี่ยก็จะได้แบบ Multi Hit เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผมซึ่ง ก็ค่อนข้างค่อนข้างดีค่อนข้างดีเป็นท่าน้ำแข็งเหมือนกันด้วยนะครับผมแต่ว่า มันค่อนข้างมันค่อนข้างเหมาะกับตัวของคนที่มีตัวครบแล้วมากกว่านะครับผมตัวเอามาแบบมาเร่ง overdrive gauge แบบ คือ ถ้าเราตัวถึงใช่ไหมเราก็สามารถ เราอาจจะแบบว่า ฆ่าฆ่ามอนได้ในแบบสิบ turn สิบห้า turn อะไรทำนองนี้อยู่แล้วการที่มีมิสโตะเสริมเข้ามาในทีมน้ำแข็งเนี่ยมันช่วยให้เราแบบ เร่งเกรดขึ้นเร่งแบบ เอช พี ขึ้นนะผมทำให้แบบ เราอาจจะสามารถ จบได้เร็วขึ้นอ่าจากสิบห้า turn จากสิบ turn เนี่ยก็อาจจะเหลือแบบ เหลือแปด turn เหลือห้า turn เนี่ยทำให้แบบเราเล่นเกมเร็วนะประมาณว่า เล่นแบบจบเร็วอะไรทำนองนั้นนั่นคือประโยชน์หลักนะผมเป็นตัว damage หลักได้แต่ว่าไม่ค่อยนิยมกันนะผมส่วนมากเอามาแบบ เอามาปั่น overdrive เฉยๆนะครับผมสำหรับธาตุน้ำแข็งนะ ก็ตัวไป <coughs> ตัวต่อไปนะผมเป็นอากาลินะ อากาลิเนี่ย ค่อนข้างพูดตามตรงว่าผมอยากมีนะครับผมสำหรับอากาลินะ อากาลิเนี่ยเป็นเบรกเกอร์นะครับผมเป็นตัวทำลายเกราะนะครับผมแต่ว่าที่ไฮไลท์เลยเนี่ยคือเมื่อทำลายเกราะได้สำเร็จนะครับผม เราจะสามารถแบบเราจะได้ overdrive gauge นะครับผมเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคือแบบ ลองแบบใช้ทีหนึ่งปั้งนะครับผมแล้วเราจะได้แบบ overdrive จากการโจมตีแหละอ่าฮะแล้วเราก็ได้เพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหลอดครึ่งนะครับผม คืออากาลิกับมิสโตะเนี่ย พอๆกันแต่ว่าสำหรับเป้าหมายเดียวเนี่ยตัวของอากาลิจะเก่งกว่านะจะเก่งกว่ามิสโตะเนี่ยเอาไปใช้กับตัวของเป้าหมายหมู่จะเก่งกว่านะครับผม ก็สองตัวนี้อยู่ตู้เดียวกันนะผมก็เอาจริงๆน่ากดนะน่ากดน่ามีนะแต่มันก็เป็นตัวที่ สำหรับวานนิดนึงเออสำหรับคนเติมนะครับผม อ่าตัวของอากาลิเนี่ยมีแถมเป็น skill ปกติด้วยนะผม skill ปกติ <laughs> skill ปกตินะครับผมที่แบบ ที่ตีแล้วจะได้ overdrive gauge เพิ่มขึ้นนะครับผมไอ้ skill นั้นน่ะโคตรเก่งเลยนะครับผมแบบว่าปาดสองทีคือได้เต็มหลอดเลยนะคือ ผมไม่รู้ว่าผมจะหาคลิปเจอไหมนะเอามาเป็น footage ให้ทุกคนดูนะเออไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่าแต่ว่าถ้าหาเจอเดี๋ยวจะได้เห็นนะคือคือเป็น skill ธรรมดาของอากาลิอ่ะก็เก่งนะ skill break ก็เก่งนะครับผมเป็นตัวที่เก่งเลยนะผมแล้วก็แบบ damage damage แรงด้วยนะ damage ใส่เกราะคือใช้ทีแบบ barrier แตก barrier แตกเลยนะครับผมแบบว่าเก่งเก่งเก่งเป็นตัวที่เก่งมากนะครับผม แบบว่าแต่ว่าค่อนข้างค่อนข้างเหมาะสำหรับคน ที่มีทีมครบแล้วคนรวยนิดนึงเออประมาณนั้นนะครับฟรีสายฟรีไม่แนะนำให้กดนะครับผมไม่แนะนำให้มีเลยนะครับผม ตัวต่อไปเป็นอิจิโกะนะครับผม อิจิโกะก็พี่คนโตของโอชิมะนะ ก็ skill ค่อนข้างค่อนข้าง ธรรมดาไหมค่อนว่าว่าไงดี ค่อนข้างธรรมดานะครับผมแล้วก็ ใช้ยากใช้ยากด้วยนะครับผมเออ จะเป็น Defender ก็เหมือนจะเป็นนะครับผมจะเป็นตัวของ เอ่อ Debuffer ก็เหมือนจะใช่แต่ก็เหมือนจะไม่ใช่เหมือนกันนะครับผมงง งงไหม คือเป็นตัวที่ เออทำให้แบบฝั่งตรงข้ามติดเจาะเกาะนะ แต่ว่า คือคือใช้ยากไปหน่อยนะครับผมใช้ยากไปหน่อยเออเป็น debuff ก็ให้แค่ debuff เดียวนะครับผมต้องแบบ เออมันมันเป็น debuff สอง turn ก็จริงอะนะแต่มันให้ debuff เดียวนะครับผมแล้วก็ เอส พี เนี่ย ulti เนี่ยใช้ เอส พี สิบหกเลยนะครับผมการที่จะใช้สองทีซ้อนเนี่ยยากด้วยนะครับผมยากเลย คือใช้ใช้งานยากไปหน่อยใช้งานยากไปหน่อยนะครับผมแล้วแบบประสิทธิภาพไม่ได้เยอะด้วยนะครับผม เอ๊ะจะบอกว่าเป็นตัวของ แล้วแบบจะเป็นตัว Defender ก็ skill ไม่ได้ defense ขนาดนั้นเนี่ยพอจะ เข้าใจใช่ไหมครับแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เก่งเท่า อา โอ อี นะเออแล้วก็ ตัวไอ้นั่นเนี่ยตัวของ Limit Break สามเนี่ย ดันจะเพิ่ม skill Attack ซะงั้นนะครับผมคือจะ มันมันครึ่งครึ่งกลางๆไปหมดเลยนะ จะเป็น Defender เป็นตัวป้องกันเนี่ยก็ไม่ได้เป็นตัวป้องกันที่เก่งจะเป็นตัวโจมตีก็ damage น้อยนะครับผม จะเป็นตัว debuff นะครับผมก็ debuff ให้แค่ debuff เดียวนะผมแถมใช้ซ้อนไม่ได้นะครับผม เอส พี ไม่พอ แล้วจะเป็นตัว buff damage ก็ต้อง limit break สามแล้ว buff แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้ว ability ที่แบบเอออัปเกรดของ tier นะ tier enchant เนี่ยก็นั่นเป็นการแบบ เออลด damage นะครับผมลด damage เออ ลด damage จากอาศัตรูนะกลายเป็นว่าแบบครึ่งครึ่งกลางๆไปหมดเลยนะครับผมสำหรับอิจิโกะตัวนี้นะ ค่อนข้างใช้ยากไปหน่อยนะผมแบบ จริงๆแบบไม่ไม่เก่งเลยนะครับผมอิจิโกะตัวนี้ตัวที่เก่งเนี่ยมีอากาลิแล้วก็มีมิสโตะนะครับผม มาริก็เก่งนะครับผมมาริแบบ คือถ้ามี เอส เอส หนึ่งด้วยเนี่ย all in one เลยนะครับผม ซึ่ง เอาจริงๆเราก็ถ้าจะกดสามตัวนี้ก็ควรจะมีตัวแบบ support หลายๆตัวก่อนแล้วกันนะครับผมประมาณนั้น ประมาณนั้นเป็นตู้สองตู้นี้ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างสำหรับคนเติมพอสมควรนะคนสายฟรีไม่ ไม่น่ากดเท่าไหร่นะผมเพราะ คือมันมันจะมีค่าเท่าเดิมอะแบบว่าเรา ถ้าเราชนะตัวไหนได้อยู่แล้วเนี่ยเราก็ชนะได้เหมือนเดิมนะครับผมมันแค่แบบจะทำให้เราชนะแบบเร็วขึ้นแรงขึ้น damage เยอะขึ้นอะไรทำนองนั้นเฉยๆนะครับผมก็เป็นตู้สำหรับ วานนะเออสู้ตู้สำหรับคนเติมคนไม่เติมไม่ไม่ไม่น่ากดเท่าไหร่นะไม่กดดีกว่านะครับผมประมาณนั้นประมาณนั้นสัปดาห์หน้าก็มีทามะมาแล้วนะครับผมทามะก็เป็นตัวที่ต้องมีนะก็ เก็บเพชรนะครับผมซึ่งผมมีอยู่ สามพัน เพชรเออเขาเยี่ยมเลยนะครับผมก็เอาไว้เจอกันสัปดาห์หน้าแล้วกันครับ